รถสินค้า 985 นะครับกำลังเข้าสถานีบ้านโป่งในช่วงเวลา 17 นาฬิกานะครับ จากกำหนดเวลา 13 นาฬิกาเศษๆนะครับ ก็คือรถล่าช้าอยู่ 4 ชั่วโมงนะครับ เนื่องจาก มีเหตุ รถจักรชำรุดนะครับที่นครปฐม ก็ทำการเปลี่ยนรถจักรใหม่ครับ รถจักรชำรุดทำการต่อไม่ได้ ก็เลยทำให้ขบวนรถล่าช้าถึง 4 ชั่วโมงครับ นี่ก็สินค้าขึ้นบ้านโป่งวันนี้นะครับ ราวๆสัก 50 ชิ้นได้ จอดโหลดสินค้าที่สถานีบ้านโป่งนะครับ มีสินค้าด่วนช้าไปแล้ว 4 ชั่วโมงครับ